แจ้งข่าวดีครม.อนุมัติแจกเงินล่าสุดนะคะได้รับสูงสุดคนละ800 บาทกดเป็นเงินสดได้ไหมดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มแล้วค่ะสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คือมาแบบด่วนเลยนะคะทุกคนบุ๋มไปกินข้าวข้างนอกมาคือได้ยินครม.อนุมัติล่าสุดนะคะแจกเงินคนละ800 บาทสูงสุดเนี่ยบุ๋มก็รีบขับรถกลับบ้านมาอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะคิดดูนะคะแต่ก่อนไปรับชมนะว่ากลุ่มไหนจะได้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนคนละครึ่งรวมไปถึงกลุ่มคนพิเศษด้วยนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะซึ่งเมื่อกี้นะคะบุ๋มก็ฟังจากสรุปครม.นะคะวันนี้มีการประชุมครม.ค่ะทุกวันอังคารนะคะทางโฆษกรัฐบาลค่ะเขาก็ได้ออกมาแถลงการเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งไลฟ์สดในการแถลงข่าวนั้นนะคะก็อยู่ในเพจไทยคู่ฟ้าของรัฐบาลนะคะบุ๋มก็มาย่อให้กับทุกคนได้ฟังแบบเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ คือจะได้ทั้งหมด3กลุ่มนะคะนั่นก็คือกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะกลุ่มเปราะบางพิเศษค่ะที่มีสมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มคนละครึ่งเรียกได้ว่าแจกกันทุกกลุ่มกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองค่ะซึ่งจะมีเงินเข้านะคะเติมเงินให้เนี่ย200 บาทค่ะระยะเวลา2เดือนนะคะคือจะได้ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงตุลาคม65กันเลยทีเดียวนะคะกลุ่มที่2ซึ่งวงเงินนี้นะคะเขาไม่ได้บอกว่าจะกดได้หรือไม่ได้นะคะก็น่าจะรูดแหละนะทุกคนนะคะต่อมาค่ะกลุ่มที่2นั่นก็คือกลุ่มเปราะบางที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะก็จะได้แก่คนแก่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็คนที่ไม่มีโทรศัพท์ที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะเดิมก็คือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะจะได้รับ200 บาทเหมือนกันนะคะตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงตุลาคม 65 นะคะกลุ่มที่3นะคะนั่นก็คือกลุ่มคนละครึ่งเฟส5ค่ะก็มาเหมือนกันนะคะทุกคนได้คนละ800 บาทเลยทีเดียวค่ะกลุ่มนี้ได้เยอะมากเลยนะคะซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟสที่5นี้นะคะก็คือคนเก่าเฟส4นะคะให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังค่ะตั้งแต่19 สิงหาคม 65 นี้นะคะซึ่งคนใหม่นะคะก็ไปสมัครนะคะผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นั่นเองนะคะ19 สิงหาคม 65 นี้ค่ะก็คือทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะต้องใช้คนละครึ่งครั้งแรกภายใน 14 กันยายน 65 นี้นะคะคนละ800 บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังเหมือนเดิมเหมือนรอบที่ผ่านมาทั้ง4เฟสนั่นเองค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กลุ่มก็มาสรุปให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะถึง การแจกเงินในรอบใหม่ปี 65 นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการลงทะเบียนนั้นนะคะ ก็ยังน่าจะมีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแจกหนักจัดเต็มแบบนี้ส่งท้ายปี โอ้โห เรียกได้ว่าได้กันทุกกลุ่มกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะรอลงทะเบียนนะคะ รอแบบกดรับสิทธิ์ในแอปเป่าตังนะคะ ทุกคนสำหรับรายเก่าในโครงการคนละครึ่งเฟส5นะคะ และสำหรับใครนะคะที่รอโครงการไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ยังไม่ได้ทราบได้รับทราบโดยทั่วกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ